เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรง เพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผน เงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้น ไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นในเรื่องของคลิปพิเศษนะคะ ความร่ำรวยเฮงปังนะคะ ที่คุณจะได้รับหลังจากตรุษจีนนะคะ ปี 2569 ค่ะนะคะ แล้วก็การทำนายคลิปนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับชาวพฤษภมาดูกันที่ไพ่เลยค่ะนะคะ ตรุษจีนหลังตรุษจีนนะคะ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ส้มจะบอกเลยว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือดูยาวเลยนะ หลังตรุษจีนนะมีอะไรเด่นๆดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะสองถ้วยค่ะสองถ้วย เรื่องงานก่อน คือมันมีทั้งเรื่องงานและเรื่องของเสน่ห์ความรักด้วยนะ ในเรื่องของงานนะคะ บอกเลยคุณจะได้ทำงานอันเป็นที่รัก คุณจะได้ทำงานที่คุณคาดหวังมานาน ว่าคุณอยากจะได้ทำแล้วคุณได้ทำมันนะคะ จะมีโอกาสเข้ามา เป็นงานที่คุณรักคุณชอบอะฝันอยากทำงานอันเนี้ย คุณจะได้รับโอกาสนี้เลยนะคะ บางคนเนี่ยได้เจอ partner หุ้นส่วนที่ดีก็ได้นะคะเสน่ห์มหารวยจริงๆ เสน่ห์เรียกทรัพย์จริงๆนะคะ แต่การเข้ามานะคะ ส้มจะบอกเลยว่าให้คุณเลือกหน่อยนะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือออนไลน์ดีมากๆนะคะ ขึ้นไพ่ Death นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่6เหรียญ ส้มจะบอกคุณแบบนี้ นะคะว่าคุณไม่ต้องกลัวไพ่เดทนะคะเพราะว่าส้มอ่านแบบผสานเนาะ ส้มอ่านผสานไพ่นะคะเพราะฉะนั้นส้มมองแบบนี้ว่าไพ่6เหรียญเป็นไพ่ของความใจดี นะคะชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ใจดีใจกว้างนะคะ ถึงไหนถึงกันด้วยนะคะแต่ มันจะมีคนที่เข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของการที่มาขอคุณหุ้นส่วน ในเรื่องของงานหรือกลับเข้ามาในเชิงความสัมพันธ์เพื่อมาเป็น partner คุณขอเป็น partner คุณในเรื่องงาน คืออยากมาเป็นคนรักด้วยอยากมาเป็นหุ้นส่วนคุณด้วยในเรื่องของงานแต่คุณไม่เอาค่ะ เพราะอะไรคะคุณใจดีมามากแล้วและคุณรู้ทันคนนี้แล้วคุณจะจบ นี่คือสิ่งที่ดีนะ คือคุณรู้ทันคนที่จะมาเอาเปรียบจะมาเอาพลังงานของคุณ เพราะคุณรู้ว่ามันไม่ใช่ความแฟร์แน่นอน คนที่แฟร์กับคุณเขาจะให้คุณเลยค่ะเป็นเจ้านาย นะคะเสน่ห์คุณอะลึกมากๆเสน่ห์คุณอะมันดีมากๆสำหรับ คนที่เขาเป็นเจ้านายเป็นลูกค้าคุณ เป็นคนที่อยากมาดีลธุรกิจกับคุณแบบที่เขา อยากเป็นคนแบบลงทุนให้อ่ะ อันนี้ให้คุณเลือกคนนั้นซึ่งส้มมองว่าชาวจะมีคนแบบนั้นเข้ามานะชาวพฤษภเลือกให้ดีนะซึ่งส้มเชื่อแน่นอนว่าชาวพฤษภอะตาสว่างแล้ว แล้วก็สามารถเลือกได้ใครที่จะมาเอาเปรียบคุณคุณจบแน่นอน คุณจบแน่นอนจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาในชีวิตคุณอีกใครที่คุณรู้สึกว่าจะมาเอาเปรียบคุณนะคะคุณไม่ยอมคุณอยากได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนที่มาดีลธุรกิจนะคะหรือคนที่ให้ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณที่ดีมีความเท่าเทียมคุณต้องการความเท่าเทียมและคุณจะเปิดรับคนที่คุณรู้สึกว่าเท่าเทียมกับคุณจริงๆเท่านั้น นะคะความใจดีของคุณเริ่มมีขีดจำกัดแล้วค่ะนี่คือความโชคดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทรัพย์ที่คุณมีอยู่แล้วมันจะเพิ่มพูนขึ้นมันจะไม่ร่อยหรอค่ะ นะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆของชาวพฤษภเลย นะคะ Justice หัวกลับค่ะ King of Swords The Hermit หัวกลับค่ะนะคะส้มจะบอกเลยว่า พอส้มเห็นไพ่3ใบนี้นะ ส้มถามไพ่อีกเลยว่าเอ๊ะทำไมมันมีเรื่องของคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยโอเคกับเรานะคะที่เข้ามาโดยเฉพาะในช่วง ครึ่งปีหลังนะคะ คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีจริงหรือเปล่าแต่ไพ่ก็ขึ้นมาอีกนะคะส้มถามไพ่เพิ่มไพ่ก็ขึ้นมาอีก2ไม้เท้าคุณรู้ทันหมดเลย สิ่งที่ดีก็คือคุณรู้ทันทุกคน ที่เข้ามาในชีวิตคุณแบบต้องการเอาเปรียบคุณ คุณรู้ทันแล้วคุณไม่เอามือไปสัมผัสอ่ะ คุณไม่เอาตัวไปสัมผัสไม่สุงสิงแล้วไม่ทดลองแล้วไม่ทดสอบแล้วนี่คือสิ่งที่ดีคุณมองเฉยๆ คุณมองทุกมิติแล้วไม่สุงสิง นี่คือสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวพฤษภส่วนใหญ่มันเป็นการเติบโตในทางจิตวิญญาณนะ เรื่องดีๆของชาวพฤษภอ่ะมันคือการพัฒนาตัวเอง ในเชิงจิตวิญญาณที่รู้ว่าอะไรไม่ดีไม่เอาตัวเข้าไปเกลือกกลั้ว รู้ว่าอะไรที่ไม่ดีไม่เอาตัวเข้าไปพิสูจน์ซิจริงไหมแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันจริง หรือเจอมาแล้วก็ไม่กลับไปเจออีกนะคะเนี่ย ชาวตุล นะคะ ที่ต้องระวังนะ ชาวตุลชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลคนหุ่นหมีผิวสองสีถึงคล้ำรูปร่างใหญ่ๆค่ะชาวกันชาววันพุธ นะคะ คุณรู้หมดเลย คุณดูออกหมดแล้ว คุณดูออกหมดเลยและอะไรรู้ไหมสิ่งที่ดีคือคุณน่ะส้มมองว่ายิ่งใครทำงานออนไลน์นะหรือใครทำงานต่างประเทศนะ หรือทำงานอะไรก็ตามอ่ะส้มมีความรู้สึกว่าชาวพฤษภอ่ะจะเอาประสบการณ์จากการที่ได้เจอบุคคลเหล่านี้ มาผลิตผลงาน มาต่อยอดเป็นไอเดียเป็นความคิดสร้างสรรค์ หรือนำไปใช้เป็นบทเรียนอ่ะในการเรียนรู้อ่ะหรือเป็นไปในการบอกต่ออ่ะเป็นโค้ชอ่ะ แล้วมันทำให้คุณได้รายได้ขึ้นมาอีก พูดได้ง่ายเลยคุณเอาชีวิตนะคะที่เคยไป สุงสิงกับคนเหล่านี้นะแล้วตอนนี้คือปีนี้ไม่สุงสิงแล้วแต่กับการที่เขากลับมาแล้วจะมาเอาเปรียบคุณคุณไม่กลับเข้าไปแล้วเนี่ย คุณเอาประสบการณ์เหล่านี้นะมาสร้างเป็นเงิน มาสร้างเป็นเงินเอาประสบการณ์มาเพิ่มพูนในเรื่องของประสบการณ์ตัวเองพัฒนาตัวเองมาเป็นอาชีพมาเป็นเงินได้อีก ยิ่งถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับแบบ การแต่งเพลงอ่ะศิลปินอ่ะหรือโคชชิ่งอ่ะ คุณจะได้ประสบการณ์มีจิตวิญญาณที่เพิ่มสูงขึ้นมีการพัฒนาตัวเองและเอาเรื่องราวเหล่านี้เป็นสตอรี่คุณ แล้วเป็นการสร้างเงินสร้างอาชีพให้คุณได้อีก เลิศ อันนี้คือเติบโตของแท้นะ อันนี้คือเติบโตของแท้เลยเลิศมากนะคะเลิศเลยล่ะบอกเลยนะคะ ส้มมองว่า ตัวคุณอะ จะไม่ทำอะไรช้า จะไม่ยอมช้า นะคะพอรู้มาแล้วจะไม่ยอมช้าแต่ก็จะไม่เร็วเกินไป จะไม่เอา จะไม่เอาความคิดเห็นตัวเองเป็นที่ตั้ง จะรับฟังผู้อื่นมากขึ้นด้วย อันนี้ถือว่าน่ารักมากๆนะคะ บางทีคุณรู้สึกว่าอยากอยู่กับตัวเองเป็น introvert เพื่อที่จะคิดงาน นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณมีความปังเกิดขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของออนไลน์ คุณเอาเสน่ห์เหล่านี้มาใช้นะดีมากๆเลย งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศการเรียนรู้ต่างประเทศดีมากๆนะคะ โชคลาภนะคะมาจากสัตว์เลี้ยงของคุณนะ คนเกิดปีชวด สัตว์เลี้ยงของคุณคนเกิดปีชวดนะ เพื่อนคุณก็ได้นะ นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคุณมีโชคนะ นะคะ มาจากผู้หญิงที่แต่งตัวเก่ง หรือผู้หญิงผมสั้นน่ะที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคนะคะ 100 มีอีกไหมอะ แล้วก็เลข 4 ค่ะ มันซ้ำกันเนาะ 1004 นะคะ ขอบคุณชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนักเงินเข้าเป๋าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็เดินสายแซบก็ไป ใครไม่เชื่อก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแต่ยอดกูปังทุกลาย